สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กันในช่อง April TV เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะมารีวิวทาบะสกุชี่นะคะ ก็คือเราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาใหม่ค่ะทุกคนสองอันนี้นะ ส่วนนี้ก็คือเห็นที่ว่าเห็นมันมีตัวเดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบและแบบนี้นะ เพราะว่าเราเอาไปขายเพื่อจนตอนนี้มันเหลือตัวเดียวแล้วนะคะ เราขายตัวละสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีแท็กด้วย แล้วเราก็เหลือตัวหนึ่งนะคะ เราก็เลยกะว่าอ่ะไม่เป็นไรนะคะ เราก็เก็บไว้เล่นเองนะคะ อันนี้ก็จะสำหรับเอาแบบออกมาได้เอาออกมาบีบเล่นได้นะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะไม่แกะออกมานะคะ ก็จะให้มันอยู่คงสภาพแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็สามารถเอาออกมาเล่นได้ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่นะคะ น้องก็จะนิ่มๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กนะคะ ไม่ใช่แท็กของมันนะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะจะอยู่ในกล่องนะคะ คล้ายๆกับน้ำแข็งเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะแบบนี้นะ ชึบนี่ จะได้มาสองก้อนนะคะ อันละสิบห้า อันละสิบบาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
หายเกลี้ยงด้วยเซ็ต
คืออันนี้มันเราซื้อมาสิบห้าบาท
ใครไม่ใช้ก็คือพลาด
ฟินมากอะ ได้ยินเสียงไหม ต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลาบูบูเซตอันใหม่นะคะ ที่เราซื้อมาใหม่นะ อันนี้จะมีสีม่วง สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีเหลืองนะคะ นะคะก็จะย้ายแท็กมาดีกว่า นี่นะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแท็ก ก็คือตรงเนี้ยที่มันแบบ มันฟินมากก็คือเสียงถุงนี่แหละทุกคนลองฟัง ก็คือเอามาบีบขำๆเล่นๆนะ ที่แบบคือตาเขาแบบวาดเป็นเมจิกมาทุกคน ตามันก็เลยแบบ อุ้ยก็ไม่โฟกัส โอเค ก็คือตามันลอยอะทุกคน เขาน่าจะมีเมจิกเขียนนะคะ ให้มันมีตา แต่ก็คือจริงๆมันไม่มีตานะคะ มันออก มันออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อย่าไปหลงเชื่อเยอะ <laughs> แต่น้องก็น่ารักนะทุกคน ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย